ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญวันวิสาขบูชาค่ะ วันนี้ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือนอิหยัง
เดือน 5 ไม่ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็เดือน 6 เลย
ข้างทางงามงามเนี่ย
เดือน 6 ป่ะ เดือน 6
ดอกไม้หอมเนาะ หอม
ไปวัดถนนโล่ง
ถนนโล่งเลย มื้อนี้วันอาทิตย์พร้อม นี่ค่ะ เพื่อนร่วมทาง อันนี้โชเฟอร์ <laughs> พี่น้อย อันนั้นแม่ปากับผู้ใดนั่น นางงาม
เดนมาร์ก
นางงามเดนมาร์ก ไปวัดกันค่ะพี่น้อง ไปเอาบุญ บุญใหญ่มื้อนี้ วันนี้หยังมื้อนี้
วันวิสาขบูชา
วันวิสาขบูชา
เป็นบ่ยังไง
เป็นวันสำคัญของพระพุทธเจ้า วันเกิด ตรัสรู้ปรินิพพานเป็นวันเดียวกันพี่น้อง <laughs> ไปค่ะ เดินทางนำกัน เดี๋ยวเอาบุญมาฝากเด้อค่ะเด้อ โชเฟอร์
<laughs>
ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทาง เดินเล่นมาชมตลาดนัดนะคะ อันนี้เขาจะมีจัดขึ้นปีละ 3-4 ครั้งนะคะทุกคน อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ เป็นตลาดเล็กๆ นะคะ ต้นกระเทียมป่าออกดอกแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านเดนมาร์กนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปเดินตลาดนัดชุมชน ตลาดนัดในต่างแดน
ชุมชนคนยากจน
ขายของเก่าพี่น้อง มาเบิ่งตลาดนัด มาเบิ่งนำกัน
มน
นี่นะ ตลาดนัด
มีกุชชี่ด้วยเหรอ
มาเดินตลาดนัดกันค่ะ วันนี้มาวัด
กี้
อันนี้อยู่ข้างๆวัดนะคะ นี่ของเก่าของอะไรเขาก็จะมาขายนะคะ
นั่นไงพี่ตุ๊กกี้อยู่ไหนอ่ะ
ปีละครั้ง ปีละครั้งเองนะคะ นี่ เยอะแยะเลย อันนี้เป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่า ฮะของใหม่
เฮ้ยแปดถูกอ่ะฮะ80 คนเอง
อันนั้น80นี่ 150
นี่ 150พูม่าเธอแม่มน
อันนี้ของเก่าหรือของใหม่
ซีจูของดีนะเนี่ย
ของเก่าดิ
ไม่
อ๋อของใหม่เลย
เก่า
โอ้ยมีแต่กระเป๋าเนาะ
ไอ้